ลักษณะของหนังสือ ที่หลุด แบะ จากการใส่กาวมาไม่ดี วิธีแก้ก็คือ เสียตรงไหนแก้ตรงนั้นครับ หนึ่งแผ่นหน้านี้ หน้านี้พอเอาอยู่นะครับพอเอาอยู่ หน้านี้เอาอยู่ ก็เท่ากับว่าเสียหนึ่งแผ่น สองแผ่น แล้วก็หน้าแบะ แก้ทีละแผ่นครับ หน้าแบะแบะอยู่ด้านนี้ ด้านนี้ต้องใช้หน้าเดียว ด้านนี้ใช้สองหน้า สำหรับหน้าเดียวอย่างนี้ ติดกาวทางนี้ ตลอดแนว เราจะวางกาวลงอย่างนี้ ใช้ไม้บรรทัด คั่นไว้ ขัดไว้อย่างนี้นะครับขัดไว้ข้าง จะอยู่ท่านี้ แล้วก็เอากาวปาด คลี่กระดาษให้เรียบ ให้เรียบร้อยนะครับ เวลาติดจะได้ติดดี ด้านนี้แปะลงก็ต้องใช้ด้านนี้เข้า เพราะฉะนั้นก็ต้องหันหน้าเข้าไป กะระยะนะครับ ห่างมาสักเท่าไหร่สองมิลสามมิล ก็จะอยู่ประมาณนี้ จากนั้นเอาไม้บรรทัดออก วางทับลงไป จะมีกาว ทาบอยู่ เราก็ยกขึ้นมา สำรวจดูว่าสำรวจดูว่ากาวติดครบไหม อ่า พยายามให้กาวติดครบ น้อยไปก็ตามนิดนึง จะต้องลงท่านี้ กะระยะให้ดีนะครับ กันมุมไว้แล้วก็เริ่มแปะ พอได้ที่แล้วก็รีดครับ เท่านี้ก็อยู่แล้วครับรอแห้งรอแห้งสนิทก็อยู่แล้ว มาอีกด้านหนึ่ง อันนี้มีปัญหา สองแผ่นก็ใช้สองด้าน ใช้สองด้านก็แต้มได้เลยครับ กะระยะเหมือนเดิม จะมีกาวติดครบเลยจะมีกาวติด ตามขอบนะครับ ติดตามขอบ จากนั้น แปะด้านวะด้านด้านล่าง สำคัญตอนกะระยะนี่แหละครับเราต้องกะให้มันพอดีเสมอเป๊ะ เมื่อเราเห็นว่าเสมอเป๊ะแล้ว แผ่นนี้ที่ยังไม่หลุดเราก็พับเก็บลงมา แล้วก็รีด ได้อย่างนี้แล้วเราก็รอเวลารอมันแห้งครับ จากนั้น หน้าแบะอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้มันแบะใช่ไหม เราก็ ใช้ไม้บรรทัดครับ ติดกระดาษกาวหนังไก่ให้เหลือพื้นที่ ที่จะ ใส่กาวเอาไว้ทั้งสองด้านนะครับจากนั้นเราก็ทากาวลงไป กาวทาได้เลยครับไม่ต้องกลัวอะไรเลยทาไปเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะเยอะเกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอตอนลงจริงๆแล้ว มันจะออกเอง สำรวจดูนะครับว่า มีเนื้อกาวอยู่ทุกจุดสัมผัสของไม้บรรทัดแล้ว นะครับ พอมีเนื้อกาวอยู่ครบ ทาบลงไประหว่างหน้าที่แบะครับ ทาบให้ตรง โอ้ขอโทษ แกะเทปออกก่อนครับลืม เออ เพราะเพราะกาวที่มันเลอะตรงเทปเนี่ย จะได้ไม่ไปติดหน้าหนังสือ อ่า แกะเทปออกก่อน แล้วก็วางทาบลงไป ถูนิดนึง เดินกาวให้ทั่วถูนิดนึง แล้วก็พับเล่มลง ถูนิดนึง สังเกตจะมีกาวติดอยู่หน้ากระดาษนะครับ แล้วก็พับลง แท่นนี้ยังไม่ได้เช็ด จริงๆก็คือต้องเช็ด แต่ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็หันไปอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่จะทับ ด้วยเหตุว่าด้านนี้มันจะมาไม่ถึง ด้านนี้จะมาไม่ถึงนี่สำหรับหนังสือการ์ตูนนะครับมันมาไม่ถึงแน่นอนเพราะว่าไซส์มันจะพอดี สำหรับการ์ตูนและพ็อกเก็ตบุ๊กนิยาย ที่เหลือก็บีบแล้วก็รอเวลาครับ จริงๆไม่ยากนะครับ ต่อให้เราใช้ไม้ค่อยๆแซะค่อยๆ บีบลงไปก็ยังได้ เพียงแต่ว่า บางทีแล้วมันก็จะไม่ทั่วแล้วก็เสียเวลาในการแต้มให้ครบทั้ง ทั้งพื้นที่ของเนื้อของหน้ากระดาษนะครับ เวลาบีบพวกนี้ไม่จำเป็นต้องแน่นมากหรอกครับเพราะว่า มันมีแรงอัดอยู่แล้ว เท่านี้แหละครับรอเวลามันแห้งก็คือเสร็จแล้วครับ การรอคอยเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สิ้นเปลืองที่สุดในชีวิตคนเรานะครับ แต่เพื่อให้งานมันออกมา สวยสมบูรณ์แบบเนี่ย มันก็ต้องรอครับบางทีมันก็จำเป็นต้องรอส่วนระยะเวลาที่กาวมันจะแห้งสนิทเนี่ย เอ่อ มันก็ขึ้นอยู่กับความหนาบางของกาวนะครับว่า เราทาหนาทาบางแค่ไหน อันนี้ผมเองก็ตอบไม่ได้ว่า ใช้เวลากี่นาที กี่ชั่วโมงที่กาวมันจะแห้ง อาศัยความรู้สึกอะครับว่าเออ มันน่าจะได้เวลาแล้วล่ะอะไรประมาณเนี้ยอืมอยู่ที่เราทาบาง หรือหนานะครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ต้องรอครับรอจนกว่ามันจะแห้ง เมื่อคิดว่าได้ที่แล้วเราก็มาดูกันว่า ผลจะเป็นยังไง หน้าไม่แบะ กาวติดดี ใช้ได้ครับโอเคถือว่า ผ่านได้ผลนะครับ วิธีนี้ ที่ คิดขึ้นมาก็เพราะว่า เมื่อก่อนเห็นคุณนิ่มเนี่ย พยายามที่จะ แตะกาว แตะกาวขึ้นมาแล้วก็จิ้มซอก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 ทีละนิดอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันมันยุ่งยาก ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันใครจะใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แบะหน้ามันออกมาแล้วก็จิ้มจิ้ม จิ้มไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดไล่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 ไปอย่างเงี้ยก็ได้ แม่นหน่อยก็จะลูดเลยก็ได้แต่ว่า ก็แล้วแต่ฝีมือครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องยากหรือว่าปัญหาที่ท้าทายอะไร แต่เป็นเทคนิคเล็กๆที่ทำให้ กาวกินซึมเนื้อกระดาษได้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้อีกวิธีหนึ่ง สวัสดีครับ